อ่ะสวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนานาสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีไมค์ลอยคุณภาพเสียงดีๆนะครับผมสภาพสวยๆมีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งชุดนะครับผมเผื่อมีนานาท่านใดหาใช้งานอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ SRC นะครับผมรหัส SR สองพัน นะครับอ่าชุดนี้บอกได้เลยว่าสภาพใหม่นะครับผมใหม่มือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ กล่องนอกกล่องในครบนะครับผมสลับ SRC SR สองพัน นะครับ นี่ สภาพนี้สวยมากนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับกล่องนอกกล่องในครบนะครับผมตัวนี้สำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะครับ ตัว SRC SR สองพัน นะครับผม สภาพสวยสภาพใหม่มือหนึ่งเลยนะครับไมค์ลอยคุณภาพเสียงดีๆนะ ด้านหลังของตัวรับสัญญาณนะครับผม นี่ สวยมากนะครับผมตัวนี้ สำหรับพี่ๆนะท่านใดกำลังหาใช้งานนะครับผมอ่ะราคานะครับผมชุดนี้เปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับไมค์ลอย SRC SR สองพัน นะครับผมตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมชุดละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้สุดคุ้มนะครับ อ่าถ้าเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งก็ชุดละ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับตัวนี้เช็คราคาได้เลยนะถ้าสภาพนี้นะครับผมสภาพนี้ราคา สามพันห้าร้อย นี้ถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับ SRC SR สองพัน นะครับผมตัวนี้รุ่น SR สองพัน นะครับไมค์ลอยคุณภาพเสียงดีๆนะฮะ คลื่นดีสัญญาณดีนะครับผม ก็มีเข้ามาให้พี่ๆนะๆได้รับชมกันนะครับเผื่อมีท่านใดหาใช้งาน นะครับผมชุดนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ พร้อมกล่องแหลกกล่องเก็บนะครับอุปกรณ์ครบนะครับผมอุปกรณ์ครบ นี่มีมาไม่บ่อยนะครับผมไมค์ลอยสภาพแบบนี้นะ SRC นะครับผม สภาพใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมแต่ราคามือสองนะครับชุดนี้เอาไปที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมถ้าซื้อใหม่ก็ตกอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน ต่อหนึ่งชุดนะครับ สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับมีกล่องนอกกล่องในครบอ่ะ นานาท่านใดหาใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งชุดนะครับนำมารีวิวมาอัปเดตให้กับพี่ๆนานาสายบันเทิงของเราได้รับชมกันนะครับผมนาทีทองเลยนะครับชุดนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมสำหรับไมค์ลอย SRC SR สองพัน นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทสภาพใหม่มือหนึ่งนะครับผมอ่ะ เอ็น Studio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ